สบายครับ มาหมวดที่โดนมีดทำได้เนียน
ให้คิวนะครับบอกชื่อ
โอเคเริ่มเลยนะ เดี๋ยวดูสัญญาณมือนะครับ ตอนบ่ายเรียนบริหาร แต่ก็นั่งคนเดียว
5306101157 นายณัฐวุฒิ พัฒนากิจการเจริญ
ใจเย็นลูก คุณจริยาก็เข้าใจผิด คิดว่าอัมพาเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อแม่
จริงไงก็แล้วแต่ คุณสวัสดิ์คุณรัตดาได้ชื่อว่าเป็นพ่อแม่น้องหน้าด้าน คุณต้องจัดการงั้นฉันจะเดินสายประจานครอบครัวคุณ เอาให้เละโทษฐานไม่อบรมลูกสาว
เอาซ้อม
ไม่ได้
ทำไมคะ ทีแม่มีแฟนได้ ทำไมหนูถึงมีไม่ได้หนูอยู่ม.5แล้วนะ และอนุชิตก็เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ท่าทางดูมีอนาคต แม่มีเหตุผลอะไรถึงห้ามไม่ให้หนูคบกับเขาคะ
ที่โวยวายนี่แสดงว่าจะมีแฟนเลียนแบบแม่ใช่ไหม งั้นแม่เลิกกับน้าโอภาส แต่หนูไม่ต้องคบใคร ไม่เฉพาะแต่นายอนุชิต และไม่ต้องถามเหตุผล เพราะมีแต่ไม่บอก
ตอนนี้ได้ไหม
ได้ครับที่รัก